ฟรีจ้ะเพื่อนจ๋าฟรีแล้วตอนนี้ฟรีแล้วนะ ฟรีแล้วจ้ะ
เลย3 คน ถ้ามีแก้วมาเติมด้วยนะครับ
ฟรีแบบหมดแล้ว นี่เลย โอ้ยฟรีฟรีจ้า
เดินตรงไปสุดซอยครับแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เดินตรงไปครับเอาใครกินพี่ตามมามาแล้วครับ
นี่เลยจ้ะ ฟรีนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าฟรีเลยจ้ะ
หมดแล้ว
รอน้ำแข็งอยู่นะเพื่อนจ๋า ฟรีจ้ะฟรีจ้ะฟรีจ้ะ
ชื่อนี้ชื่ออะไร
โอ้โหมองไม่เห็น Dreaming something อะ Dreamy
พี่ดิมี่
Dreamy Singlet เหรอซิงเกิลเหรอ
ใช่ไหม
เป็นประมาณ
พี่ดิมี่ครับ
Dreamy
แว่นไหน อันนี้แต่ตาตั้งแต่ยาวเนี่ย
Dreamy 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 แหละ
ว่าดิมี่ใช่ไหม
ใช่
พูดจริงพี่ดิมี่แจกลูกชิ้น100 ไม้
โอ้ย
พี่ดิมี่แจกลูกชิ้น100 ไม้
เย้
แจกไหม
100 ไม้เลย
พี่ดิมี่
พี่ดิมมี่กับพี่เป็นเอกนะเพื่อนจ๋า แจกลูกชิ้น100 ไม้จ้ะ ไปเลยจ้ะแจกจะแจก
ได้ไหม
เร็วเร็ว แก้วสุดท้ายไหม มาลุ้นแก้วสุดท้ายจ้ะ นี่สุดท้ายของแจกฟรีวันนี้ ไปแล้วจ้า
ได้อีก
สุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวเราเบิกน้ำแข็งอีกถุงนึงไม่สุดท้ายดิ
อ๋อ
เราจะสู้จนน้ำแข็งหมดนะ
โอเค
จนน้ำแข็งหมด
ไปแล้วจ้ะ
ใครมีน้ำแข็งเอามาเติมน้ำลำไยที่นี่ได้เลยนะคะมาเลย
ไปเลยจ้ะ อ่ะไปค่ะ เราไปตามของฟรีต่อเพื่อนจ๋า
เดี๋ยวนะคะจะมากำลังเบิกน้ำแข็งอยู่
มีผู้ใจบุญนะคะเพื่อนจ๋าพี่ดิมมี่ จากเพจที่เป็นเอกนะคะ ก็คือ ซื้อ ลูกชิ้นแจกลูกค้าฟรีนะคะ
ไม่รู้เรื่อง
อะไรเนี่ย อะไรนะ
เขามี
อะไรนะ
แจกฟรี
2 โล 100 2 โล 100ค่ะ ไปจ้ะเราไปดูของฟรีดีกว่าจ้ะเพื่อนจ๋า100 ไม้ เราไปดู100 ไม้ของฟรีดีกว่าจ้ะ โอ้โห นี่เลยจ้ะโอ้โห พี่ขาพี่มา ของฟรีด้วยเหรอคะ
มาไว
ดูมี นี่หลักฐานเลยค่ะ3 คนเลยค่ะวิ่งอย่างไวเลยค่ะเพื่อนค่ะ แม่ค้า3 คนนะ
เสื้อแดงนี่ไม่เคยพลาดเลย
โอ้ยเสื้อแดงไม่เคยพลาดเลย
จริงๆเลย
เมื่อกี้ เสื้ออะไรคะ ห่อหมกหมดแล้ว ต้องมากินลูกชิ้นฟรีใช่ไหม
เดี๋ยวงวดหน้าใครไอ้นี่เอาไอ้จอยมานั่งไอ้จอยมา
นี่เลยจ้ะประมาณนี้นะอันนี้แจกฟรีนะคะ คือ เป็น FC พี่เป็นเอกเนาะ ก็คือ โอนเงินมาแล้วก็ให้ซื้อ100 ไม้นะคะให้พี่เป็นเอกแจกฟรีนะคะเพื่อนจ๋านี่เลยจ้ะ ประมาณนี้นะคะ
ไม่ได้
นะ มีคนไม่รู้ แจกฟรี แจกฟรีค่ะ
กูพลาดไปแล้วซื้อกินเมื่อกี้นี่ ซื้อลูกชิ้นนะ ต่อแถวได้ไม่ต่อ เราต้องให้ไอ้นี่
ให้ลูกค้าก่อน
ให้ลูกค้า
นี่นะน้ำจิ้มประมาณนี้น่ากิน น่ากินมาก
ไป25 ชุดเองนะ25 ชุดนับก่อนครับ25 คน มาไวมาก
โอ้โหไม่พลาดเลยค่ะแม่ค้า3 คนอยู่โน่น
2 3 4 6 7 8 9 10 11
ได้25 ชุดนะจ๊ะเพื่อนๆฟรีเนาะ
17 ครับ
เอาหนึ่งเอาหมู
17
เอาหมูอย่างเดียวนะ
18 คน8 คน 8 คนมา
อีก8 คนค่ะฟรีแล้ว
นี่
ลูกชิ้นฟรี8
7 คน7 คน
โอ้โห โอ้โห ร้านเดียวกันร้านเดียวกันนี่นะคะเป็นหลักฐานร้านเดียวกัน มาแล้วจ้ะ มาด้วย
เรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้โห พลาดได้ที่ไหนซื้อก่อนทำไมเนี่ย
ไม่ถ้าเกินหนูขอสละสิทธิ์นะ
นี่
เกินไหม
พอดีเลยที่เสื้อดำ
นะพี่
อ้าวจบ จบพอดีเลยจ้ะ
ก็คิวสุดท้ายวันนี้
คิวสุดท้ายของวันนี้พี่เสื้อดำนะคะ
ต่อแทนหนูนะ
ต้องไปอ่านคอมเมนต์เพิ่ม
อ้าวมีคนสละสิทธิ์ให้นะคะไปแล้วค่ะ
15 ชุดหมดเปล่าในถัง ไม่หมด
ไม่หมดเหรอ
ไม่หมด
เอ๊ะหรือจะจัดอีกสัก100 ไม้ดีเนาะ
ยายอันนี้นะ ยายสี่ไม้
นี่เลยจ้ะ
น้ำจิ้มเอาไหมครับ ของเราขาดอะไรครับ
แล้วจ้ะ บรรยากาศแจกฟรีนะจ๊ะเพื่อนจ๋า
มีใครทานเนื้อไหม มีใครทานเนื้อไหมเอาเนื้อเอามาก่อนเลยมา
FC เลี้ยงลูกค้านะคะเพื่อน
ผมดูขายดีนะดูดิ
ตั้งนี้ได้ป่ะเอก
ตั้งโต๊ะนี่
เอานะ เอาเก้าอี้มาวางไหมอ่ะเก้าอี้วางระหว่างเก้าอี้อ่ะ
ของพี่มาจากตรงไหน ตรงนู้นนะผมจะ
ฮะมองเห็นเหรอ
ได้สลักออกไงได้รู้ว่าสลักออกอันนี้เนื้อไป
มองเห็นไหมอ่ะ มองเห็นไหม มีคนขอ2 ไม้ฝากไว้ก่อนไม่ทันแล้วค่ะ ไม่ทันแล้วค่ะลูกค้าเต็มไปตั้งแต่20 คิวตรงโน้นแล้วค่ะพี่เสื้อดำค่ะ
ลูกค้าใครจ่ายตังค์แล้วหรือลูกชิ้นจ๊ะ
อ้าว
พี่คนไหน พี่ลืมลูกชิ้นป่ะครับ
ลูกค้าลืมลูกชิ้น
ถึงคนนี้นะพี่ดูด้วยนะครับถึง
แจกฟรีนะจ๊ะเมื่อจ๋านี้
โอเคพี่ดูด้วยนะครับ
แจกฟรีเนื่องจาก FC ของพี่เป็นเอกนะคะเพื่อนๆ ซื้อแจกลูกค้าฟรีนะคะ
เอาหนูเอา
หนูขอนั่งเลยนะจ๊ะเพื่อนจ๋า
กินเนื้อป่ะ
ประมาณนี้
หนูกินไหมหนูกินไหม
ไปจ้ะ
ขอให้ชุดนี้หมดเลย
นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ บรรยากาศชื่นมื่นนะจ๊ะเพื่อนจ๋า FC พี่เป็นเอก แจกฟรีค่ะ ซื้อลูกชิ้นพี่เป็นเอกแล้วก็ให้แจกลูกค้า
ครับเดินทางปลอดภัยครับผม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เนี่ยดูไลฟ์เขาเนี่ยแหละที่มาไม่ทัน
อยู่นนท์อ๋อที่อยู่นนท์จะมา ไม่ทันยำ มาทำไม่ทันยำใช่ไหมจะกินยำเหรอ ผมขายต่อ1,000
พูดเล่นพูดเล่นจริง
พูดเล่นโอ้โหผมต้องไปซื้อไปชลบุรีนะ
ใช่แล้วไปเมื่อไหร่
ก็ต้องรอพี่ยาแจ้งหน้าเพจเพราะว่าเขาจะมาที่ได้เดือนละครั้ง
หน้าใครหน้าเพจพี่หรือเพจ
หน้าเพจพี่ยาเดี๋ยวเขาจะมาแจ้ง
ของใครที่ไลฟ์ของพี่
ผมเองเพจผมเองครับ
ใช่ของพี่ใน TikTok มีไหมเพราะเรากดติดตามไว้อยู่
นี่ขอบคุณครับ อ๋อน้าขอบคุณสูงขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บรรยากาศแจกฟรีนะจ๊ะเพื่อนจ๋า
ใช่ครับเพราะวันนี้ว่าพี่หญิงนี่เขาเหมามา100 ไม้ครับ ฝากขอบคุณได้เลยครับอยู่ในไลฟ์นี่แหละครับกำลังดูอยู่
นี่นะคะ
ไม่คะ อะไรมาดู
อ๋อมาให้กำลังใจ
มาดูแจกฟรีจ้ะฟรีเจหมด
เห็นเจ๊มดแจกเขาจะแจกกันบ้างไง
หมดพอดีเลย ไอ้ไงพี่เอกเขาอยากโดนลุมบ้างไง ร้านแล้วไม่เคยโดนลุม พี่เอกโดนลุม พี่เอกโดนลุมแล้ว